สวัสดีค่ะอยู่กับเกมยิงปลาศึกเดือดตกปลาค่าย FC ฟาชายนะจ๊ะ วันนี้ทุกคนพกทุนมาที่ 1,200 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ห้องชั้นสูงนะคะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะคะ คนระดับสูงๆเขาเล่นกันเนาะอ่ะล็อกเป้าไปเลยจ้าปลาฉลามโลมากดได้หมดเลยทุกคน อยากได้ตัวไหนจิ้มไปเลยจ้า
ตราบใดที่คุณมีเงิน
เกมนี้นะคะจะเป็นรูปปลาหมึกสีชมพูทุกคนหาหน้าเกมหน้าค่ายไม่เจอนะคะ
ใครๆก็สามารถตกปลาได้
สอบถามน้องแอดมินที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยนะคะ มาโลมาสีชมพูโอ้โหไม่เข้า เนี่ยเกมค่าย FC นะคะทุกคนค่ะปลาเล็กปลาน้อยนี่แตกโคตรง่ายบอกเลย ถ้าไม่แตกก็คือไม่แตกถ้าแตกก็แตกเลยทุกคน โอ้โหเหลือ600เอาโลมาสีชมพู400ทุกคน มาปลากระเบนฉลามอ้าวมาอีก150ค่ะปลาบูสีชมพูจ้าเมื่อกี้ช่วงเวลาที่น้องเล่นทุกคนค่ะที่มุมซ้ายบนเลยนะจ๊ะบ่าย 2:53แต่จริงๆแล้วเกม bonus time ของเกมค่ายนี้เป็นช่วงเวลา3 โมงนะคะ น้องเล่นก่อนนะคะเสลอค่ะไม่เป็นไร <laughs> ยังอยู่ที่ bet 10เหมือนเดิมนะคะ มากระสุนฟรีโอ้โหไม่เข้าตอนนี้ยังไม่ได้กำไรเลยทุกคนสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมยิงปลานะคะทุกคนค่ะมีหลากหลายค่ายมากๆเลย แต่แนะนำเป็นค่าย FC นะคะสำหรับมือใหม่ที่เล่นแล้วไม่เคยได้ทุกคนแนะนำที่ค่าย FC เลยจ้ะมาปลาปลาการ์ตูนนี่แตกง่ายอยู่นะปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยง่ายสุดเลยของค่ายเนี่ยกระเบนโอ้โหมาได้ปืนสว่านค่ะ หัวสว่านค่ะเฉียงเฉียงไปเหมือนเดิมจ้า มาโบะโบะ
คุณอ่อนโยนหน่อยไม่ได้
โอ้โหปลาหัวสว่าน เอ้ย ได้ปืนหัวสว่านแตกฉลามมา600เลยเมื่อกี้อ้าวขึ้นหลักพัน สว่านนี่หมุนนานอยู่นะ แตกมังกรไหมสว่านสว่านจะทำมังกรแตกไหมอ้าว1,800ไวมาก bet 10ทุกคนหัวสว่านโอ้โห1,920จ้า ขึ้นมาเท่าไหร่3,180ทุกคนยังอยู่ที่ bet 10อยู่นะคะ เดี๋ยวได้กำไรฉ่ำๆเราจะไปปรับ bet กันทุกคนอ้าว300โอ้โห เปลี่ยนด่าน มาทุกคนเปลี่ยนด่านจ้ะอ้าวด่านจระเข้ทุกคนค่ะจระเข้บ้าคลั่งยิงเล่นๆหัวๆไปก่อนค่ะ ระหว่างรอปลาออกมา มาจระเข้ออกมาทุกคนจระเข้อ้าวจระเข้โอ้โห double ไปดี300 200จระเข้มาอีกจระเข้
ว้าว คุณโชคดีมาก
อ้าวมา 100โอ้ย100เดียวเองอะจระเข้มาอีกโอ้โหไม่เข้า
คุณตีฉัน
เอาได้ปลาฟันเหยินมา 120ทุกคนตัวละ120เลยเมื่อกี้
ชัยชนะอยู่ข้างหน้า
เอากระสุนฟรีก็ไม่เข้าเลยทุกคนยังไม่ได้กระสุนฟรีเลยวันนี้เอาตีขึ้นมา
ตราบใดที่คุณมีเงิน ใครๆก็สามารถตกปลาได้
2,900 กำไรนิดหน่อยเอามาอีก
คุณอ่อนโยนหน่อยไม่ได้หรอ
400 ฉลามสีชมพู เอ้ยจระเข้ไปแล้วทุกคนค่ะว่ายทวนน้ำไปแล้วจระเข้ ปลาเล็กปลาน้อยตอดมา เอาขึ้นมา 3,200 ว่ะ เออได้อยู่นะได้อยู่นะ เอามาอีก150โอ้โหหนังเหนียวเกิน บางตัวก็หนังเหนียวทุกคนเวลาเล่นไหนอย่าไปกดแค่ตัวเดียวนะคะ สลับกดไปเรื่อยๆ สลับยิงไปเรื่อยๆนะ สำหรับใครที่ดูอยู่นะคะ น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวเกมยิงปลาต่อไปด้วยนะคะ อยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เอ้ยโลมาสีทอง ปลาเขียวโอ้โหเปลี่ยนด่านอีกแล้วเปลี่ยนด่านอีกแล้วจ้า กำไรขึ้นมา 3,590 ขยับมาเบทยี่นะคะทุกคนค่ะมาเบท20มา เบท20มาลูกปลานีโม่ปลาการ์ตูนปลาเล็กปลาน้อยออกมาก่อน ช่วงเปลี่ยนด่านไม่ต้องกดปลาก็ได้นะคะทุกคนแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบนะคะ เดี๋ยวน้องจะกดที่ปลาเล็กปลาน้อยหมดเดี๋ยวก็จะพอกำไรแค่นี้เลยกลัวโดนดูดคืนเหลือเกิน เบ็ดยี่ทุกคนค่ะเป็นเสียวๆ ปลาเขียวปลาตะไคร่น้ำตัวนี้ มาเต่าแซมมี่ อุ้ยหนังเหนียวเกินกระดองไม่แตกเลย
ชัยชนะอยู่ข้างหน้า
คุณดุร้ายมาก
อ้าวมา36
คุณอ่อนโยนหน่อยไม่ได้หรอ
อ้าวมาอีกหนึ่งตัวโอ้โหโอ้โหโอ้โหรัวจัด
ใครๆก็สามารถตกปลาได้
โลมาสีชมพูมา โอ้โหขึ้นมา 5,000 เพิ่งเห็น
ตราบใดที่คุณมีเงิน
โลมาอ้าว 800 โอ้โหตัว 800ทุกคนเบ็ดยี่
ใครๆก็สามารถตกปลาได้
ฉลามมา
คุณอ่อนโยนหน่อยไม่ได้หรอ
โอ้โห มาขออีกสักนิดสักหน่อยแล้วกัน มาทุกคนค่ะสำหรับใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะคะเกมนี้นะคะอยู่ค่าย
คุณตีฉัน
FC ฟ้าชายนะคะสามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า
ชัยชนะอยู่ข้างหน้า